ทุกคน หรือยังไง หรือยังไง หรือยังไงนะหรือยังไง จะเป็นใบนี้ หรือว่าจะเป็นใบนี้สะพายมาแล้วสวยมากเลยอะทุกคนดูดิ อันนี้ก็น่ารัก เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมคะ ข้อสรุปก็คือ Hello สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไซซาดีนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในคลิปช็อปปิ้งตามใจ follower เย้
ทางเรารู้สึกตื่นเต้นในการทำคลิปนี้มากเลยค่ะทุกคน เพราะรู้สึกว่าไม่ได้ช้อปปิ้งจัดเต็มอะนานมาก แล้วก็แบบเราจะไม่ได้ช้อปปิ้งตามใจเราขนาดนั้น เพราะเป็นการช้อปปิ้งตามใจ follower อ้าวตื่นเต้นมาก
ถาม follower ไปแล้วนะคะว่าจะให้ไอซ์ไปช็อปที่ไหนดี วันนี้เป็นวันช็อปตามใจ follower นะคะ จะให้ไอไปช็อปที่ไหนดีระหว่างที่เมกะบางนาอีเกียใกล้ๆบ้านหรือว่าที่ เอ็มควอเทีย ซึ่งคำตอบเป็นเอกฉันท์มากนะคะว่าให้ไปช้อปปิ้งที่ เอ็มควอเทีย
ก็จะมีเหล่าแบรนด์เนมต่างๆ มากมาย แบรนด์ต่างๆ นานามากมายอุ๊ยเริ่มจะตื่นเต้นแล้ว แต่ไอคิดว่า
ไอซ์อะคือตอนนี้จริงๆ blank มากคือจริงๆส่วนตัวไม่ได้มีความต้องการอะไรในชีวิตเลย แต่รู้สึกว่าอยากช้อปปิ้งแต่ก็แบบไม่รู้ว่าจะช้อปปิ้งอะไรดี เพราะว่าเราห่างหายจากการช้อปปิ้งมานานจนเราไม่รู้แล้วว่าเราอยากได้อะไร ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวไอซ์จะถาม follower ด้วยว่าอยากให้ไปทำอะไรที่ เอ็มควอเทีย ให้ไปช็อปไหนไปร้านไหนไปทำอะไร เดี๋ยวจะถามทุกคนเลยค่ะ อย่างโหวตเป็นเอกฉันท์มากค่ะว่าดิฉันก็จะไปช้อปปิ้งที่ เอ็มควอเทีย แต่ทีนี้จะไปทำอะไรดีไปช็อปไหนดีทำอะไรแบบไหนอย่างไร ตามใจทุกคนเลยค่ะคอมเมนต์เข้ามาค่ะว่าอะไรยังไงดี ทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ จะมาถามตั้งแต่ตอนอยู่รถกันเลยว่าจะไปที่ไหนก่อนดีระหว่างเซลีหรือว่ากุชชี่ดีคะ ตาดา มาอยู่ที่ เอ็มควอเทีย แล้วนะคะ แล้วเราก็รู้เป้าหมายแล้วค่ะว่าช็อปแรกที่เราจะไปเนี่ยก็คือช็อปเซลีนจากการโหวตนะคะว่าเซลีหรือว่ากุชชี่ซึ่งไอดีใจมาก เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนที่ชอบแบรนด์เซลีนอยู่แล้วไอเคยบอกหรือเปล่าทางเราก็ชอบแบรนด์เซลีนมาก แต่ก็ยังไม่รู้จะอยากได้อะไรเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าที่ช็อปเซลีนเนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจที่เราได้ช็อปกันบ้างหรือเปล่าซึ่งบรรยากาศดูดิบรรยากาศคือคริสต์มาสโอ้ชอบมากเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะโหวตเข้ามาเลยค่ะว่าจะใบนี้สวยเนาะมีความดูแบบเออโอเค หรือว่าจะเป็นใบนี้ที่จะมีความแบบเก๋ๆหน่อย ก็จะมีความแบบน่ารักทั้งสองใบเลย แต่ว่าต้องเลือกค่ะแย่แล้วค่ะทุกคนเราถามไปแล้วแต่ว่าเราเจอใบนี้เป็นใบที่แบบใหญ่มากใหญ่แบบจุของได้เยอะมาก ซึ่งเราก็รู้สึกว่าไม่เคยมีกระเป๋าไซส์นี้มาก่อนดูสิสวยไหมแต่ว่าเราให้คนโหวตไปแล้วอะดิ ทุกคนเรื่องใหญ่แหละเพราะว่า follower อะชอบใบนี้ ซึ่งจริงๆเราก็ชอบแหละ แต่ว่าจริงๆเราไอรู้สึกว่าไอไม่มีไซส์นี้เลยทุกคน กระเป๋าไซส์ที่แบบเอาไว้ใส่ของจริงจังอะเอาไว้ใส่ของที่แบบใช้ชีวิตได้คือจริงๆรู้สึกว่าใบเนี้ยตอบโจทย์ชีวิตไอมาก อ่ะโหวตอีกหนึ่งทีอ่ะรอผลโหวตอย่างใจจดใจจ่อค่ะว่าจะเป็นใบนี้ หรือว่าจะเป็นใบนี้ ซึ่งจริงๆดิฉันรู้อยู่แล้วว่า follower ของดิฉันนั้นไม่มีทางที่จะโหวตใบนี้อยู่แล้วล้านเปอร์เซ็นต์คือใจไออยากได้ใบนี้อยากซื้อใบนี้แต่ล้านเปอร์เซ็นต์ follower ซื้อใบ นี้อยู่แล้วแต่คือใบนี้มันจะเป็นผ้าค่ะทุกคน ซึ่งมันก็จะมีความแบบต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง ซึ่งซึ่งเราเป็นคนระมัดระวังเหรอ ก็ไม่ใช่ แต่มันก็สวย แต่ก็เข้าใจ แต่ก็รู้สึกว่าแบบเนี่ยเดี๋ยวต้องมาลองดูว่าจะได้ใบนี้ที่ follower น่าจะชอบ หรือใบนี้ที่เราน่าจะชอบโหวตใบไหนคะ
โหวตใบใหญ่
<laughs> ใบใหญ่ใช้ได้จริง
ใช่แล้วเพราะเป็นคนของเยอะ
ยังไงพี่ก็แพ้อยู่แล้ว ทาดาได้มาเรียบร้อยแล้วค่ะสรุปเป็นใบสีขาวที่เป็นผ้าจริงๆด้วยแบบไอคิดว่าไม่มีผิดว่า follower ต้องชอบแน่ๆซึ่งมีคนส่วนมากนะคะที่คอมเมนต์มาว่าแบบว่าใช้ใบหนังดีกว่าค่ะอะไรเงี้ยมันน่าจะดีกว่า แต่สุดท้ายก็คือว่าเป็นผลโหวตแพ้ก็คือว่าการคอมเมนต์เข้ามาไม่ได้มีผลใดๆ เพราะเราเอาผลโหวตซึ่งก็เป็นใบนี้ไปนะคะ เดี๋ยวมาช็อปต่อไปดีกว่า อันนี้ก็คือไปตัวแม่หน่อยละกันเป็น Chanel หรือ Dior จ้าได้มาแล้วค่ะตามคำสั่งของทุกคนนะคะ ทีนี้ไปช็อปต่อไปเลยดีกว่า เป็นเจ้าใหญ่เลยอะ Chanel หรือ Dior เชื่อว่าทุกคนอยากให้ไปทั้งสองช็อปไอก็อยากไปแต่ไออยากไป Dior วัน Dior นะคะ
A few moments later.
ความเก๋ก็คือว่าทุกคนโหวต Dior ตามที่ไอขอจริงๆด้วยค่ะ แต่ประเด็นก็คือที่ เอ็ม ควอเทีย ไม่มี Dior ค่ะทุกคนมีแต่ Chanel แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่า Dior อยู่ที่ Emporium ซึ่งเราก็จะเดินข้ามไป Emporium แหกกฎทุกอย่างที่เราไม่ได้รู้ว่ามีกฎอะไรบ้างแล้วก็จะข้ามไปนะคะ ข้ามจาก เอ็ม ควอเทีย ไป Emporium เพื่อไป Dior ค่ะ ทุกคนดิฉันก็คือมีความเห็นน้องคนนี้ในโซเชียลมีเดียมาสักพักแล้วก็รู้สึกว่าแบบหรือยังไงหรือยังไงหรือยังไงนะหรือยังไงดูสิใส่มาแล้วเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนเฮ้ยสถานการณ์นี้กลับมาอีกแล้วค่ะรองเท้าคู่นี้เหลือเป็นคู่สุดท้ายไซส์สุดท้ายยังไงดีล่ะดูสิดูสินี่คู่สุดท้ายถ้าเราไม่ซื้ออะมันจะไม่มีอีกแล้วนะมันคือคู่สุดท้ายไงกระเป๋าใบนี้ก็สวยดีนะ เอาไว้ออกงานเก๋ๆนะดูสิหนังก็ดูดีดีอู้ยังไงดีนะ เฮ้ยสะพายมาแล้วสวยมากเลยอะทุกคนดูดิมันดูพอดีเป็นกระเป๋าสีขาวที่ชอบเลยขนาดแบบว่าเล็กแต่ไม่เล็กเกินเป็นแบบเล็กที่ดูเหมือนจะใหญ่ที่ใหญ่แต่ก็ไม่ดูเหมือนใหญ่แต่ใหญ่ที่ดูเหมือนเล็กน่ารักมากดูดิเป็นแบบอะไหล่ทองนะคะซึ่งเราก็ไม่เคยมีกระเป๋าขาวอะไหล่ทองมาก่อนเลยสีสันต่างๆทั้งหมด ที่คุณหมิวเอามาให้ดูนะคะ จริงๆแล้วสีนี้สีใหม่สุดสีเหลืองแต่ว่ามันคล้ายๆกับชาแนลของไอเลย ส่วนสีฟ้านี่ไอน่าจะ match กับชุดยาก สีนี้ก็ดูเป็นผู้ใหญ่เกินไปนะคะ ส่วน Lady Dior ก็คือหวานจ่อยเวอร์ แล้วก็ดูจริงจังไอก็ไปไม่ถึงจริงๆ น่าจะเป็นประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะทุกคนศึกครั้งนี้ยิ่งใหญ่มากระหว่าง Dior Caro ใบนี้กับ Lady Dior ใบนี้นะคะ ซึ่งจริงๆอะไม่ว่าทุกคนจะโหวตอะไรก็ตามแต่ครั้งนี้ไอขอ ไอขอเลยค่ะ ไอมีคำตอบในใจอยู่แล้ว ไม่ก็แย่แล้ว มีแต่คนโหวต Lady ค่ะทุกคน No ไออยากได้อันนี้ ไอไม่เอา Lady อันนี้พูดเลยนะคะว่าไม่ว่าคุณจะโหวต Lady ไปเท่าไหร่ แต่ว่าดิฉันพูดเลยว่าเราจะดื้ออ้าวเราจะให้ตามใจทำไมใช่ปะแต่ว่าอันนี้ไอน่าจะได้ใช้มากกว่าจริงๆทุกคน Lady มันน่าจะแบบไม่น่าได้ใช้น่าจะต้องเป็นอันนี้หรือเปล่า อันเนี้ยใช้งานง่ายนะ และนี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดที่ Dior นะคะ ก็คือได้ตุ้มหูหนึ่งคู่ ได้รองเท้าอีกหนึ่งคู่ แล้วก็ได้กระเป๋าอีกหนึ่งใบ ซึ่งทุกคนคะไอจะมาขอโทษค่ะว่ากระเป๋าอะไอไม่ได้ซื้อตามที่ทุกคนโหวตคือทุกคนอะโหวต Lady Dior กันเยอะกว่า นึกว่าจริงๆแต่ว่าไอซ์รู้สึกว่าไอซ์น่าจะได้ใช้น้องคาโลเยอะกว่าที่เนี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทุกคนเงินหนึ่งแสนบาทไม่ใช่ว่าจะหากันได้ง่ายๆเลยเลยรู้สึกว่าแบบไออาจจะผิดเองที่ตั้งชื่อคลิปว่าเป็นคลิปตามใจ follower แล้วก็ถามไปทุกคนโหวตแต่ก็คือรู้สึกว่าแบบหรือว่าทุกคนจะแบบโหวตช่วยไอโหวตสิ่งที่ไอชอบแต่ก็คือทุกคนโหวตแบบ Lady Dior ซึ่งไอก็รู้สึกว่าแบบโอ๊ยอาจจะมีคนที่แบบไม่เข้าใจเราแล้วโกรธเราที่เราไม่ทำตาม follower หรือเปล่าแต่ว่าไอก็รู้สึกว่าทางเราก็หาเงินมายากอยากได้กระเป๋าที่เราจะได้ใช้จริงๆก็เลยมาบอกทุกคนก่อนว่าเออเนี้ยกระเป๋าที่ซื้อมาจะเป็นน้องคาโลนะคะ จะไม่ใช่น้อง Lady Dior ไม่ได้ตามผลโหวตแต่ว่าแบบขอโทษจริงๆ เงินมูลค่าสูงแล้วคิดว่าน้องคาโลจะได้ใช้บ่อยจริงๆ ไม่เชื่อเดี๋ยวทุกคนรอติดตามเลยใน ไอ จี icepadie นะ จะได้ใช้น้องคาโลแน่นอน แล้วก็จะเก็บไว้เป็นบทเรียนว่าหลังจากนี้เราถ้าเราจะชอบอะไรแล้ว แล้วถ้าเราจะไม่ให้โหวตเราก็จะไม่ให้โหวต <laughs> เราจะทำใจตัวเอง อาจจะตามใจได้แต่ในบางอย่าง แต่กิจกรรมหลักแสนขึ้นไป ขออนุญาตไม่ตามใจ เพราะว่าเงินทองเป็นของหายาก เงินทองเป็นของนอกกายแต่เงินทองเป็นของหายากเพราะฉะนั้นก็ตามมานะคะทุกคนเดี๋ยวอันนี้อาจจะมีคลิป unbox หรือไม่มีอะไรไงถ้าเกิดอยากดูคลิป unbox จริงจังก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ว่าอยากดูแต่ถ้าเกิดว่าเห็นแล้วค่ะไม่เป็นไรก็ตามนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวไปกันต่อค่ะ แล้วก็คือทุกคนคิดถึงสามีดิฉันมากๆ อยากให้ดิฉันไปช้อปปิ้งให้กับสามี เพราะฉะนั้นได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปให้เลือกร้านดีกว่าระหว่างร้านคอสซึ่งเป็นร้านโปรดของมิโต้หรือว่าร้านเมซงคิสึเนะซึ่งก็เป็นร้านโปรดของมิโต้อะไรก็ชอบด้วยเหมือนกันค่ะ
A few moments later.
มาค่ะทุกคนด้วยความรักและคิดถึงทุกคนมีให้พี่โตนะคะ เรามากันอยู่หน้าร้านเมซงคิสึเนะแล้วค่ะ เป็นร้านเสื้อผ้าที่พี่โตชอบและไอก็ชอบเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะได้เสื้อเก๋ๆน่ารักน่ารักให้พี่โตใส่สักหนึ่งตัวไหมเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ทาดานี่นะคะคือเหล่าเสื้อผ้าของเมซงคิสึเนะค่ะ ซึ่งไอว่าตัวเนี้ยน่ารักดูที่เป็นเสื้อสเวตเตอร์แต่คิดว่าเนี่ยมันน่าจะแบบหนาเกินไปนิดนึงแล้วก็มีคำเยอะๆอย่างเงี้ยพี่โต้ไม่น่าใส่นอนน่าจะด่าดิฉันที่ซื้อไปให้นะคะ อันนี้ก็น่ารักแต่พี่โต้ใส่ไม่ได้ป้าถ้าเกิดซื้อไปพี่โต้ตบหัวเลยเพราะมันแบบมันน่ารักเกินไปอะไรอย่างนี้ โอเคค่ะ เนื่องจากเราไม่รู้ว่าพี่โต้อะใส่เสื้อไซส์ M หรือไซส์ L พลอยก็รู้สึกว่าแบบไซส์ M ก็ดูจะใช่แต่ไซส์ L ก็กลัวจะใหญ่ไป เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอาเบอร์พี่โต้มา search นะคะว่าปกติอะเขาเคยซื้อไซส์ M หรือไซส์ L จะได้ซื้อไซส์ที่เขาสามารถใส่ได้ และนี่คือ สอง ตัวผู้เข้ารอบนะคะ เป็นเสื้อยืดสไตล์ที่พี่โต้เขาชอบใส่เลยจะมี สอง แบบก็คือเนี่ยเป็นแบบมีกระเป๋าแล้วก็มีน้องแบบน้องจิ้งจอกอยู่ตรงนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไม่มีกระเป๋านะคะ แล้วก็มีน้องจิ้งจอกอันนี้ค่ะ ก็คือพูดเลยว่าดิฉันชอบทั้งสองตัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำหรือสีน้ำเงินก็คือคุณโต้ชอบแล้วก็ได้ใส่แน่นอนเลยค่ะ ดูสิคะมันน่ารักมากเลยอะแต่ว่าส่วนตัวถ้าเกิดจะให้โหวตโหวตไม่ถูกเลย แต่คิดว่าตัวนี้ดูมี detail มากกว่าเพราะดูมีกระโปรงมีกระเป๋าอะไรใดๆส่วนตัวสีดำก็จะมีความแบบว่าเรียบๆหน่อยแต่ก็คือพี่โต้เลยก็ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็คือได้หมดแต่เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะมีไซส์หรือเปล่านะ เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมคะข้อสรุปก็คือ follower ค่ะผลโหวตยังไม่รู้ว่าจะเป็นอะไร แต่ที่ใดๆก็คืออันเนี้ยเหลือแต่ไซส์ S กับ เอ็กซ์ เอส เพราะฉะนั้นพี่โต้ใส่ไม่ได้ ก็คือมีตรงนี้แบเบอร์มาเลยว่าต้องเป็นพี่โต้แน่นอนเป็นสีน้ำเงินก็จะมีความแบบน่ารักปุกปิ๊กขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ที่มีไซส์ L ไอเดาว่าพี่โต้ใส่ไซส์ L เพราะว่าคือสุดท้ายแล้วแบบประวัติการซื้อมันมันนานเกินไปเพราะเราไม่ได้ช้อปปิ้งนานเกินไปก็เลยจะซื้อเป็นตัวนี้ เป็นไซส์ L ให้พี่โต้น่าจะน่ารักเขาต้องชอบแน่ๆเลยดูสิน่ารักอะหนึ่งสิ่งที่มีคน request เข้ามานะคะ คือให้ไปคิโนะคุนิยะ ซึ่ง <laughs> ไปทำไม แต่ก็เนี่ยค่ะ ให้เลือกระหว่างไปคิโนะคุนิยะหรือ Bath and Body Works นะคะ เลือกมาได้เลยสองอันนี้
A few moments later.
Oh my god ตื่นเต้นมาก นี่คือการมา Bath and Body Works ครั้งแรกของไอค่ะทุกคน เป็นไปได้ไงใช่ปะแต่ว่าเป็นไปแล้วค่ะ ตื่นเต้นมาก นี่คือการมาครั้งแรกของดิฉัน โอ้ยตื่นเต้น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  ไปไม่ถูกเลยค่ะ เริ่มไม่ถูกเลยว่าควรจะซื้ออะไรก่อนดี แต่วันนี้เป็น shelf แบบสบู่ ซึ่งไอคิดว่ามันน่าจะหอม ก็น่าจะแบบซื้อสบู่ไปแบบว่าในห้องรับแขก ในห้องนอนอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะแบบเทียนเทิร์นสักนิดหน่อยอะไรอย่างนี้แล้วก็เนาะทุกคนคะ ตอนนี้เทมาก็คือคนเยอะมาก เพราะว่ามีโปรโมชั่นค่ะทุกคน ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นซื้อ หนึ่ง แถมสอง body care ทั้งหมดทุกสิ่งอย่าง ก็คือโปรโมชั่นอะสุดยอดไปเลยนะคะ ก็ตอนนี้กำลังแบบว่าเลือกเลือกอยู่ว่าจะอะไรยังไงดี ก็คืออาบน้ำตัวหอมไปถึงชาติหน้าก็คือได้ เพราะว่าเยอะมากจริงๆค่ะ คนคะเซตดีไหนคะ ระหว่างเซต Into the Night เป็นกลิ่นหอมเซ็กซี่เซ็กซี่กับนี่ค่ะ เซตนี้ค่ะ Honey Wild Flower นะคะ ที่จะมีความเป็นดอกไม้ดอกไม้หวานๆน่ารักน่ารักเซตไหนดีคะ กลิ่นนี้นะคะ กลิ่นไหนดีระหว่างกลิ่น Orange Ginger ซึ่งเป็นกลิ่นที่ดมแล้วมีความสดชื่นซับซ่ามากๆ หรือว่ากลิ่น Calming Chamomile ที่ดมแล้วมีความแบบว่าจะหลับหนึ่งจะลงใจหนึ่งเอากลิ่นไหนดีคะ เอาเซตไหนดีคะ ระหว่างเซตนี้นะคะ เป็น Moisturizing Body Wash ซึ่ง หนึ่ง แถม สอง ก็ต้องตามนี้ หรือจะเป็น Shower ออมเจลกลิ่นต่างๆตามนี้ ก็ หนึ่ง แถม สอง เช่นเดียวกัน หรือจะเอาทั้งสองหรือยังไงดี เหนื่อยกับการช้อปปิ้งมากเลยค่ะ ถือเป็นการช้อปปิ้งให้ตัวเองส่งท้ายปี ซึ่งพูดเลยว่าจัดเต็มมาก แล้วก็เหนื่อยมาก แล้วก็หิวโหยมาก ซึ่งวันนี้นะคะ อาหารมื้อเย็นของเราเป็นที่แบบเติมเต็มความรู้สึกของเรามากๆ ซึ่งเรากินคนเดียวไม่ได้ด้วย ต้องชวนเพื่อนมา เพราะมันคือชาดา เค เอฟ ซี ค่ะ
ขอกินเลยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะเพราะที่ฉันก็หิวมากค่ะคือ เค เอฟ ซี เป็นสิ่งที่กินคนเดียวไม่ได้ต้องชวนเพื่อนมากินด้วยซึ่งเพื่อนยังมาไม่ครบแต่ว่าเราจะกินเลย
ใช่ ใช่ไม่ไหวแล้วนี่เห็นไหมแกะซอสแกะซอสรอแล้ว
ไม่ไหวแล้วกิน กินค่ะกินค่ะวันนี้นะคะพี่ตุ๊ดจะโชว์ความสามารถพิเศษค่ะโดยการ
แต่ดา
ได้ได้ได้
ดาดาดาว้าว
กินทั้งกล่องเลยกินทั้ง bucket
หนึ่งสองสามกินแล้วหู
คือตอนที่บอกให้ทำผมไม่คิดว่าเพื่อนจะทำได้จริง
เก่ง
อิ่มแล้วค่ะและนี่นะคะคือเป็นแบบ happy moment กับเพื่อนๆจริงๆซึ่งจะบอกเลยว่าช่วงปีใหม่นี้ถ้าเกิดว่าเราคิดอะไรไม่ออกว่าจะซื้อของขวัญให้ตัวเองหรือให้เพื่อนๆหรืออะไรเนี่ยไอคิดว่าการที่ชวนเพื่อนๆมากิน เค เอฟ ซี ที่บ้านอ่ะคือใช่มากเพราะทุกคน happy มากเลยใช่ไหมคะทุกคน และจะบอกว่าไม่ใช่ happy แค่นี้แต่ว่าเนี่ยเขามีเซตแบบเซตหลายเซตมากๆนะเขาจะมีเซตที่ชื่อว่าสุขใกล้ตัวราคาเก้าสิบเก้าบาทซึ่งเซตนี้เนี่ยขอค่ะขอกล่องค่ะนี่
ถามจริง สุกใกล้ตัว
เซตนี้ก็เซตสุขใกล้ตัว
ใกล้มากใกล้ไปอยู่ตรงในในตัวแล้วตอนนี้
เดี๋ยววาดวาดไก่อยู่ตรงนี้
สมมติว่ามีไก่ไม่จะบอกว่านี่เขามีนี่ค่ะเขามี เอ อาร์ ให้เราสามารถสแกนได้เพื่อที่จะแบบมีศิลปินชื่อดังมาร่วม celebrate ปีใหม่กับพวกเราด้วย
ไฮซ่า
อย่า
อุ้ย
ช่วยหน่อยค่ะช่วยหน่อยค่ะถือนิดนึงนะคะที่ฉันจะทำการใช้
ใครอะอยากรู้จังเลย
iPhone สิบสาม Pro Max สีฟ้า Sierra Blue
โอ้ยเก่งโอ้ยศิลปินคนนั้นคืออาร์ตอาคิระออกไปเลย
นี่นี่นี่ออกแล้วเขาก็จะให้เราเลือกนี่เราสามารถแบบว่ากินไก่ไปด้วยกับน้องอัพไปด้วยนะ Facebook หรอ
เอ้ย มี
ลอง สแกนข้างกล่อง เนี่ยเนี่ย
เฮ้ยก็คือมาเต้นเต้นอย่างนี้เลย
ลองกล่องนี้ค่ะลองกล่องนี้อยากเจออัพไหนไหนไหนสแกนหน่อยสแกนหน่อยสแกนหน่อย
อยากเจอเอา นี่ไงนี่ไงใครใคร
เฮ้ยมีเพลงด้วยมีเพลงด้วยเฮ้ยเป็นอัพด้วยตะกี้เป็นอัพ
เข้าใจแล้วคืออันเนี้ยมันแบบให้เราไปทำคอนเทนต์นั่นคือถ้าเกิดกดอัดอะมันก็จะมีเสียงเพลงขึ้นมาแล้วก็ไปแชร์ได้โพสได้
ซึ่งถ้า ซึ่งถ้าเกิดเราซื้อมาปุ๊บแล้วค่อยเพื่อนเราถ่ายให้ก็จะมีอัพกับดิวกับนานิมาเต้นอยู่หน้าเรา
อ๋อเดี๋ยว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 ฉันเข้าใจแล้วไอ้หน้าคนที่อยู่ตรงกลางที่เมื่อกี้เราไม่รู้ว่าใครอะ
คือหน้าเธอหรือเปล่า
หน้าเราเอาเหรอ
เมื่อกี้ที่มีศิลปินสองคนอ่ะ
อ่าข้างหนึ่งเป็นดิวข้างหนึ่งเป็นนานี้ตรงกลาง
ฉันคือเป็นนานี้แต่คนตรงกลางใครวะ
คืออาคิระ
คือหน้าอาร์ต
เธอคือศิลปิน
ฉันเป็น
ไม่เป็นอาร์ต
ฉันเป็นศิลปินได้
อ่ะกล้องอันนี้กล่องเฉยๆนะโอเคหนึ่งสองสาม Oh my god ก็คือสนุกสนาน
อ๋อ
เป็นการสร้างคอนเทนต์
คือไม่ใช่แค่มีเพื่อนที่มาร่วมสุขกับเราด้วย มีศิลปินอีกสี่คนมาร่วมสนุกกับเราด้วย
ใช่ ถูกต้องให้เราได้แบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องหันหน้าฉันหรอกเขิน
มีการแบบสกงสแกนต่างๆนะโอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
ฉันใช่ไหม
อัพ
เอ้า
กราฟ
ดิว
นั่นนี่
เลิกเลิก
จะมีเซ็ตสุกใกล้ตัวนะคะ ราคา เก้าสิบเก้า บาท จะมีดิวกับนานี้ แล้วก็สุกใกล้กันราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะเป็นอัพ แล้วก็กราฟ แล้วก็สุกรวมแก๊ง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะเป็นดิวนานี้ แล้วก็อัพ แล้วก็กราฟครบแก๊งเลย ก็ตามนี้แหละค่ะทุกคนก็คือ happy มาก joy moment มากวันนี้คือตอนช็อปอะมีความกดดันนะว่าคือแบบจะช็อปอะไรยังไงดีแบบว่าเงินทองก็แบบต้องออกออกออกใช่ไหมว่าความสุขที่สุดคืออะไรกิน เค เอฟ ซี ก็ถ้าเกิดว่าช่วงปีใหม่นี้คิดไม่ออกว่าอยากทำอะไรก็สั่ง เค เอฟ ซี มากินกันได้นะคะอย่าลืมชวนเพื่อนมากินด้วยก็อย่าลืมสแกน เอ อาร์ นะคะ ฉลองปีใหม่ไปกับศิลปินของเรานะคะวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย ตาดา
โอ้
ของฝากค่ะ
โอ้อะไรครับเนี่ย ประทับใจมากครับเป็นยี่ห้อที่ผมชอบมาก
ลองแกะ แกะหน่อย
แกะเลยเหรอ
แกะเลย
อืมน่าจะเป็นเสื้อนะ
เราอยากได้อะไร
มาขนาดนี้ก็ต้องบอกว่าอยากได้เสื้อป่ะ
สีอะไร สีอะไร ทายก่อน ทายก่อน
เฮ้ยโหเธอคงไม่ซื้อสีชมพูมาให้เราหรอกสีดำอยู่แล้วใช่ป่ะ ไม่ใช่สีดำหรอ โอ้น้ำเงินกรมท่า เยี่ยมมากเลยอ่ะ
ชอบปะ
ชอบไซส์ L เหรอ
เธอใส่ไซส์อะไรอ่ะ
ไซส์ M
Oh my gosh
แต่ L ก็ใส่ได้นะ
Oh my gosh เดี๋ยวนี้วัยรุ่นคนเน้นแบบตัวใหญ่ๆนิดนึง
อ๋ออย่างนี้นึงเฮ้ย
ได้ปะใส่ได้ปะตาดา
น่ารักมาก
ได้ปะ
ได้
พอดีเลยปะ
พอดีเลย
เฮ้ยเขาว่าสีมันสวยมากเลยนะ มันไม่ มันไม่ใช่น้ำเงินอ่อนอะเป็นกรมท่าเข้มอะ
เออใส่ เอ้ยดีใส่ได้เลยดีพอดีสวยเลย
เฮ้ยพอดีมากเลย น่ารักไหม
น่ารักมาก
อันนี้มันเป็นรุ่นแบบมีกระเป๋าด้วยนะ
น่ารักมาก
น่ารักไหม ชอบไหม
ชอบ ใส่เลยแล้วกัน
ใส่เลย น่ารักจังเลย
ดี
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย